วันนี้นะครับอยู่กันใน Friday Night Funkin' นะครับ เราจะมาดู 2 mod ที่เป็น mod ของ Five Nights Freddy นะฮะ ไม่เชิงว่าเป็น mod ของ Five Nights Freddy นะครับ แต่ว่าเกี่ยวข้องกันอยู่นะฮะ mod แรกชื่อว่า Freddy Beatbox นะครับเขาบอกว่า mod นี้เนี่ยมาจากมีมที่เป็นแอนิเมชันนะฮะ ผมยังไม่ได้ดูนะครับว่าแอนิเมชันเป็นยังไงบ้าง มาดูใน mod นี้เลยละกัน Freddy เป็นมีมเหรอ Freddy ก็น่าจะเป็นมีมได้อยู่นะ <laughs> ด้วยความอบอุ่นของเขานะฮะ ความห่วงใยความน่ารัก FNAF อยู่ใน week ของคุณพ่อเหรอ เหมือนจะมีเพลงเดียวฮะ น่าจะอันนี้มั้ง เป็นมีมยังไง เกกเกอรี่ แล้วทำไม Freddy หน้าเป็นอย่างนั้น เดี๋ยวนะ เมโลดี้คุ้นๆ นี่เพลง FNAF ใช่ไหมเนี่ย อ๋อ beatbox <laughs> ทำท่า beatbox โอเค แล้วเกกเกอรี่ไม่ร้องด้วยเหรอ ต้องเอามืออุดปากนะฮะ ทำเสียงกลอง อ่ะฮะ เหมือนจะเป็นเมโลดี้ของ FNAF แล้วก็เอามารีมิกซ์ใหม่นะฮะ ให้เป็น beatbox นี่คือเสียงของ Freddy เวลาร้องเพลง แล้วก็ทำจังหวะ เวลาว่างของ Freddy นะฮะ ฝึกร้องเพลง เกกเกอรี่ถึงกับเครียดเลย Glamrock Freddy ด้วยนะ เนี่ยทำเสียงกลองฮะ อือฮึ ไหวไหมเนี่ย เหมือนจะหายใจไม่ทัน อือฮึ ทำไมขยับปากไม่ตรงกับคำร้องอ่ะ jump scare ด้วย อ่าฮะ มีเพลงเดียวเหรอเนี่ย mod ต่อไปนะครับ mod นี้ชื่อว่า Phone Guy นะฮะ Phone Guy ก็น่าจะเป็นคนที่โทรมาตอนที่เรานั่งเฝ้าในห้องควบคุมนะครับ ในภาคแรก น่าจะคือคนนั้น ร้องเพลงแข่งกับ Phone Guy อ่าฮะ Boyfriend มารับโทรศัพท์แทนนะฮะ นี่คือเสียงจากโทรศัพท์ใช่ไหม Phone Guy คุยเรื่องอะไรกัน ใครเมื่อกี้ ที่ประตูคือใคร Boyfriend หน้าเครียด เหมือนจะฟังไม่รู้เรื่อง อธิบายอะไรกันอยู่ วิธีการเล่นเหรอ ฮะ เฮ้ยแล้วใครเนี่ยที่ประตูเมื่อกี้ดูไม่ทัน เดี๋ยวโทรศัพท์โทรมาได้ยังไงรับสายอยู่ ฮะ เสียงสากหูมากเลยเสียงในโทรศัพท์ น่าจะอธิบายวิธีการเฝ้านะฮะ เอ๊ะใครอ่ะหน้าไม่คุ้น ไม่ใช่หุ่นยนต์ ใครก็ไม่รู้ เป็นหน้าคน แต่บอยเฟรนไม่สนใจฮะ รับโทรศัพท์ก่อน tutorial ยังไม่จบ ยัง jump scare ไม่ได้ที่น่าเครียดนี่คืองง ไม่รู้ต้องทำอะไร อ่าฮะ อะไรนะต้องอยู่ถึงกี่โมงนะ ตอนจ้างบอกว่าให้อยู่ช่วงเช้า ว่าทำงานจริงให้มากลางคืน เมื่อไหร่จะได้กลับบ้านเนี่ย และอยู่คนเดียวด้วย คุ้มค่าจ้างไหม น่าเครียดน่าเครียด <laughs> โอเค เป็น2 mod นะฮะเพลงสั้นมากเลย